ในนี้จะมีหมดนะ
ค้าขายขายไม่ดีเลย
เหลือคนเดียวที่จะปราบได้
เออใช่
ประเทศไทย
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี
ผมชอบท่านเสรีพิสุทธิ์เพราะว่าผมชอบคนจริงทำจริงคิดจริงเออชอบแบบแน่นๆแบบท่านนะฮะ
ชอบพี่เสรีพิสุทธิ์เป็นตำรวจดีเด่นมากเก่ง ยอมรับว่าท่านเก่ง ขอโอกาสท่านด้วย
ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายก
ชอบท่านเสรีมากๆเลยค่ะ มาบริหารบ้านเมืองให้ได้นะคะชอบท่านที่สุดเลยค่ะ
ชอบเสรีพิสุทธิ์เพราะว่าซื่อตรง เป็นคนจริงใจ ดู กล้าวัด
แกซื่อตรงดีครับ แกเป็นนายตำรวจที่ตรงฉิน
ชาติศาสนากษัตราเทิดไว้สูงส่งประชาธิปไตยให้
ชอบเสรีพิสุทธิ์นโยบายไม่มีเกณฑ์ทหารครับ
ชอบท่านเสรีพิสุทธิ์เพราะท่านมีผลงานครับปราบทุจริตครับผมตอนท่านเป็นผบตรก็ตรงไปตรงมา
ชอบเสรีพิสุทธิ์
ต้องอยู่ดีมีสุข หยุดคอร์รัปชันที่กินชาติกันสนุกทุกโครงการต้องทวนถูกเงินทุกบาททุก
เมื่อกี้แฟนเรียกท่านไม่ได้ยินก็โตเขาบอกท่านท่านท่านไม่ได้ยิน เดินแล้วผมบอกไม่เป็นไร
ยังไงก็ไปเจอที่
ท่านหาเสียงอยู่
ครับ
เลือกพวกเรา
ครับขอบพระคุณครับ
เลือกพวกเรา
วงจรชายแดนใต้ได้กลับมายังผาสุขไฟใต้จะไม่ลุกสันติสุขต้องมาก่อนหยุดสงครามเสื้อ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีเลือกผู้สมัคร หัวหน้าพรรค
ที่เรายังรัก
ให้กำลังใจให้เต็มที่
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี
ไทยรัฐทำเลิศชอบเสรีเพราะกล้าหาญไม่กลัวใคร ชอบตรงนี้แหละ
ชอบท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นอันมากเลยท่านเป็นคนดี ไม่ต้องไม่ต้องมาใช้เงินมาซื้อเราก็ลงให้
ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดี